ไปอีกไปอีก <laughs> โอ้ยโอ้ยสาย โอ้ย โอ้ เดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อน อ่ะสวัสดีครับอยู่กับช่องสจดำซิ่งครับ ดูความแรงของเพชรร็อกเกาะโบนะ โอ้แรงเลยวะ ชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อย อะไรมาที่เดิม เทแล้วครับ โอ้แรงจริงๆเพชรร็อกเกาะโบน โมดิฟายโดยรถการช่างครับ โอ้ มา ถอยก่อนถอยก่อนไม้หักแล้ว <laughs> อีก ลงเลย <laughs> อ่ะต่อไปจะเป็นของหน้าที่ของ ช่างแต้มแล้วครับ กับจอห์นเดียคันแรงครับแรงแรงอย่างพี่ต้องขี่จอห์นเดีย อันนี้เกือบแน่นแล้วนี่ นี่ตัวแรงต้องคันนี้นี่ <laughs> มาดูความแรงของลุงตูครับ จะถอยโม่นะตุย <laughs> อ่ะ ลั่นลั่นครับ โอ้ อยู่ไหมอยู่ไหมไม่อยู่ครับ โอ้ โอ้ซ้ายน้อยแอบซ้ายน้อย โอ้เสิร์ฟถึงที่ครับ โอ้ โอ้ เสิร์ฟถึงที่เลย โอ้ถอดเสื้อครับพอแต่แรงแหละ
มดกัดอะดิ
<laughs>
มดไอ้มดต้นไม้กัดอะ น่ะมดในกิ่งอะเต็มเลยเต็มเสื้อเลย
ไป
มดคันอะ
หมดสีดำใช่ไหม
ใช่นั่นน่ะเต็มกิ่งเลยเมื่อกี้ตัดกิ่งไม้
โอ้ดินนมน่วมครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะให้ชมกันยาวๆครับ กับทางนุ่มๆครับใครไม่แรงอยู่ยากครับ นี่ ใครไม่แรงอยู่ยาก ทางมันออกลำบากครับเราต้อง ทำทางก่อน ปูทาง ตรงที่ ดินที่นุ่มๆครับ ปูแล้วก็ยังน่วมอยู่นั่นนี่ แต่ว่าเดี๋ยวเหยียบไปมันก็แน่นครับ เอ้ามาแล้ว กับร็อกกี้คันแรงๆครับสีแดงแรงฤทธิ์ เทอร์โบหวานเจี๊ยบ ตรงเลยตรงเลย อีก อะไรวะ ชิดซ้ายน้อย โอ้ยต้องชิดซ้ายอีกครับ มาหน้าก่อน เนี่ยเราต้องชิดซ้ายครับ โอ้ดู โอ้ยแย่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  แรงๆอย่างพี่ต้องเกาะโบ เราจะปูไปจนถึงนู่นน่ะริมทางรถไฟที่เราเห็นข้างหน้านี่ก็จะเป็นทางรถไฟนะ นาอยู่ติดทางรถไฟครับ เราจะปูไปถึงนู่นแหละ ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ช่างแต้มแล้วครับ ขับจอห์นเดียร์คันแรง อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ฝากกดติดตามช่องสจ.ดัมซิ่งให้ด้วยครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ